ว้าว สวยแท้ เห็นเป้า อันนี้คืออะไร ทำไมมีน้องวัวด้วย อ๋อ ลานสิบสองราศีเหรอ สุขุมพันธ์บริพัตร อันนี้สวยนะ อืม ถึงแล้ววังตะไคร่ คือจะบอกว่ามัน มันคือตะไคร่น้ำใช่ไหม เออจริง หุยงู โคตรเหมือนอะ ปีของเรานะครับ มะเมียมา อยู่นี่เอง เธอ สบายดีไหม แม่แม่แพะ และนี่คือที่มาของวังตะไคร้ โอ้ตะไคร้เยอะมาก แต่ทำไมเราได้ยินเสียงเหมือนมี เครื่องสูบน้ำ อ๋อ มันไม่ได้เป็นของจริงเหรอ <laughs> เอ้า อ๋อ ทำเอง ทำขึ้นมาเอง โธ่ จ้ะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์นะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง โอ้ กู นี่น้องไก่ น่ารักอ่ะ ปีหมา น่าจะพันบางแก้วไหม เออ น้องหมูหันตูดให้ด้วย เออ แต่จริงๆเขาต้องเข้าทางนี้ป่ะ ศึกสิบสองราศี ศึกนี้ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า ชีวิตคุณจะก้าวหน้า หรือตกต่ำ ฮัลโหล แอนนาเบล สบายดีไหม เอาล่ะ ก็ได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ เนาะ สวยดี ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้ แต่เขามีสวนนะ อยากเดินดูไหม เดินดูหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ให้ดู กำลังจะปลูก อ๋อ เขามีชิงช้า ตอนเย็นน่าจะดีนะ บรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นใช้ได้อยู่ เหมาะกับคนมีความรัก เพราะว่าเขาทำเป็นรูปหัวใจ เชอะ รักกันไปเถอะ ขอให้รักกันนานๆนะจ๊ะ ดอกนี้มีชื่อว่า เด็ดดอกไม้ปรับดอกละห้าร้อยบาท มันก็คือดอกกุหลาบ เราว่ามันคงนั่งไม่ได้อะอันเนี้ย ดูมันน่าจะผุแล้ว อืม กลับก็ได้ ตรงนั้นเป็นสนามอะไรอ่ะ สนามอารมณ์ปะ ขอลอดซุ้มนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ เขาทำไว้แล้ว ลอดได้ไหม มีงูหรือเปล่า อะแฟบ โอ้ my god มันคือประตู แห่งกาลเวลา นี่จ้ะ วังตะไคร้ แล้วนี่ วังน้ำวน เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ หิวข้าวแล้ว หาอะไรกินดีกว่า เดี๋ยวก็กลับละ แง่ ไปแล้วนะจ๊ะ บาย อะไรกินเถอะ หิว แวบ อ่ะ เขื่อนขุนด่านนะ ให้ดูว่า น้ำแทบจะเต็มเขื่อนเลย ก็น่ากลัวอยู่ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนู้นเขามีงานอะไรกันอยู่อ๋อ งานวิ่งเหรอ โอ้ยร้อน คงจะแค่นี้แหละ ร้อนเกิน ปะถึงเขื่อนแล้ว เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปแล้วก็กลับ เห็นเขาถ่ายรูปกันสวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ อืม ว้าว ให้ดู ก็คือมีแค่นี้ อ๋อ เขามีจุดสำหรับถ่ายรูปแบบนั้นด้วยเหรอ อ๋อ คือแต่งรถมาเพื่อการนี้ อ๋อ ป้ายแดงก็ต้องมาถ่ายรูปอย่างนี้ อืม เมื่อกี้เราอยู่นู้นเนี่ย น้ำเมื่อไหร่จะปล่อยลง เมื่อกี้น้ำมันเกือบขอบอ่างแล้วนะ ก็มีแค่นี้ ก็ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้ทุกคน จะดูอะไรอ่ะ มันมีอะไรอ่ะ ทางนู้นไปได้ไหมอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืม ถึงเขื่อนแล้ว เห็นปะข้างหลังอะ แล้วเราจะไปตรงนี้เขาไม่ให้เข้า อันนี้คือไปไหนอะ อืม ถึงแล้วเนี่ย มันก็ดูมีความสุขเนาะ ถ่าย รูปรถที่ตัวเองแต่ง อืม ก็ตามระเบียบ ไปแล้วทุกคน ไม่มีอะไรเลย กลับ